สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้าง เข้าบทเรียนกันเลย อ่าสำหรับวันนี้นะครับ เราจะขึ้นเรื่องการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งพัน แล้วก็มีการกระจายนั่นเอง คาบที่แล้วเราเรียนไปเรื่องไม่มีการกระจายนะ มาคาบนี้มีการกระจาย อ่ะเรามาเริ่มกันเลยจากโจทย์บอกว่า ในเดือนที่ผ่านมาร้านขายอาหารสัตว์ ขายอาหารสุนัขได้ ห้าร้อยแปดสิบหก ถุง ขายอาหารแมวได้ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ถุง ร้านขายอาหารสัตว์แห่งนี้ขายอาหารสุนัขได้มากกว่าอาหารแมวกี่ถุงนั่นเอง มากกว่า เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบได้ดังนี้ก็คือ ห้าร้อยแปดสิบหก ลบด้วย สี่ร้อยหกสิบเจ็ด เท่ากับสี่เหลี่ยมนั่นเอง อย่าลืมนะทุกครั้งที่เรามีโจทย์ต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับ คราวนี้เรามาดูในตารางกัน มีทั้งหมดสามหลักนะ หลักหน่วย หลักสิบ แล้วก็หลักร้อย เรามาเริ่มจากหลักหน่วยก่อน ก็คือขั้นตอนแรกนะ หกลบเจ็ด ได้ไหมเอ่ย อ่า ไม่ได้ เราต้องไปยืมตัวหน้าก็คือในหลักสิบ จากแปดยืมมาหนึ่งเหลือเจ็ด อ่า เราก็ขีดแปดไปแล้วก็เขียนเจ็ดด้านบนแปดนะ จากหกเรายืมมาสิบ จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย อ่า เป็นสิบหกนะ สิบหกลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่เอ่ย สิบหก ลบออกไปเจ็ด เหลือเก้า ตอนนี้วิธีที่สอง พอเราได้เก้าเสร็จปุ๊บ ทำอะไรต่อ คราวนี้เรามาในหลักสิบนะ ในหลักสิบ ก็คือมีอยู่เจ็ดใช่ไหมด้านบน เพราะว่าโดนยืมไปแล้วเหลือเจ็ด เจ็ดลบหก อ่า คราวนี้เราไม่จำเป็นต้องกระจายนะ เจ็ดลบหกได้เลย ก็จะเหลือหนึ่งนั่นเอง แล้วก็หน้าสุดหลักร้อยก็คือห้าลบสี่เท่ากับหนึ่งนั่นเอง หรือวิธีสุดท้ายวิธีที่สามก็คือ ให้เอาห้าร้อยแปดสิบหกลบด้วยสี่ร้อยหกสิบเจ็ดไปเลย เราไม่ต้องทำตารางนะ ให้เราเขียนตัวตั้งแล้วก็ตัวลบเลย แล้วก็เขียนคำตอบ อ่ะ อย่างเช่นข้อนี้จะได้หนึ่งร้อยสิบเก้า คำตอบจะเท่ากันนะครับ อ่า คราวนี้เรามาดูตัวอย่างถัดมา หาผลบวกของ เจ็ดร้อยหกสิบห้า กับ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่า หาผลลบนะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ เจ็ดร้อยหกสิบห้า ลบด้วย ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่ากับสี่เหลี่ยมนะ วิธีแรกคือเราต้องทำในตารางก่อนใช่ไหม เราให้เขียนในแต่ละหลักเลยนะ ก็คือจะได้ เจ็ดร้อยหกสิบห้า แล้วก็ตัวลบก็คือ ห้าร้อยหกสิบ แล้วก็เจ็ดนั่นเอง เรามาลบทีละหลักนะ ห้าลบเจ็ดได้ไหม ไม่ได้ ต้องไปยืมตัวหน้านะ ในหลักสิบ จากหกยืมไปหนึ่งเหลือห้า ให้เราสังเกตนะ จากห้ายืมมาอีกสิบเป็นเท่าไหร่เอ่ย อ่า เป็นสิบห้านะครับ ด้านบน สิบห้าลบออกไปเจ็ดเหลือแปด คราวนี้ดูวิธีถัดมานะ ก็คือวิธีที่สอง เมื่อกี้เหลืออยู่ห้าใช่ไหม เพราะว่าหกยืมไปหนึ่งเหลือห้า คราวนี้เรามาลบกันเลย ห้าลบออกหกได้ไหม ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องไปยืมตัวหน้าเหมือนเดิม จากเจ็ดลบไปหนึ่งเหลือหก อ่า คราวนี้ในหลักสิบ ถ้ายืมมาหนึ่ง จากห้ายืมมาสิบเป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็นสิบห้านะครับ ตรงนี้ สิบห้าลบออกไปหกเหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือเก้า แล้วก็หกลบห้า อ่า คราวนี้เราไม่ต้องไปยืมแล้วนะ เพราะว่าลบได้ เพราะว่าไม่มีตัวให้เรายืมแล้ว หกลบห้าเหลือหนึ่ง อันนี้คือขั้นตอนที่สองนะ และต่อมามาดูขั้นตอนที่สามก็คืออีกวิธีหนึ่ง เอาเจ็ดร้อยหกสิบห้าตั้งแล้วก็ลบด้วย ห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเอง เราก็จะได้หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเท่ากันเลยนะครับ อ่า คราวนี้มาดูข้อถัดมา หาผลลบของ แปดร้อยยี่สิบห้า กับ หกร้อยสามสิบเจ็ด ประโยคสัญลักษณ์เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ แปดร้อยยี่สิบห้า ลบด้วย หกร้อยสามสิบเจ็ด เท่ากับสี่เหลี่ยมนั่นเอง คราวนี้เรามาดูวิธีลบกัน แปดร้อยยี่สิบห้า ลบด้วย หกร้อยสามสิบเจ็ด ห้า ลบออกไปเจ็ดได้ไหม ไม่ได้ ต้องไปยืมตัวหน้านะ จากสองยืมไปหนึ่ง เหลือหนึ่งนะ และด้านหลัง จากห้า เพิ่มมาอีกสิบก็เป็นสิบห้าใช่ไหม สิบห้าลบเจ็ดเหลือแปดนั่นเอง แล้วก็หนึ่งลบสามได้ไหม ไม่ได้ ฉะนั้นต้องไปยืมตัวหน้า ตัวหน้าสุดก็คือแปด ลบออกไปเจ็ด อ่า ลบออกไปหนึ่งเหลือเจ็ด คราวนี้ในหลักสิบเมื่อกี้เรามีหนึ่งใช่ไหม ยืมอีกสิบเป็นสิบเอ็ดนั่นเอง สิบเอ็ดลบออกไปสามเหลือ เหลือแปด แล้วก็เจ็ดลบออกไปหกเหลือหนึ่งนั่นเอง คราวนี้เราสามารถบอกได้ว่า แปดร้อยยี่สิบห้า ลบด้วยหกร้อยสามสิบเจ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นั่นเอง หรือก็คือตอบ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ ให้เขียนเป็นเลขไทยนะ อ่ะ ต่อมาเป็นแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดมีอยู่สองข้อใหญ่ ข้อหนึ่งใหญ่มีทั้งหมด เก้า ข้อย่อยนะครับ ให้เราทำเฉพาะข้อคี่นะครับ ข้อหนึ่งใหญ่ให้ทำเฉพาะข้อคี่นะ เราต้องแสดงวิธีทำด้วยนะครับ ข้อหนึ่งใหญ่ ต่อมาข้อสองใหญ่ ข้อสองใหญ่มีทั้งหมดหกข้อ อันนี้ไม่ต้องแสดงวิธีทำนะครับ ให้เราเขียนโจทย์แล้วก็ตอบไปเลย ให้เราทำทั้งหกข้อเลยนะ เพราะว่าอันนี้น้อย โอเค และสุดท้าย อ่า มาเรายังไม่มีการบ้านนะครับ ถ้าใครทำเสร็จแล้วให้ส่งงานในกลุ่มไลน์หรือว่าแชทส่วนตัวครูนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจให้โทรมาปรึกษาหรือว่าแชทมาหาครูก็ได้ สำหรับวันนี้เราเรียนเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่ครับหน้า บ๊ายบาย